ใจ ร้อนวัยรุ่น วุ่นวาย อยู่กันมากมายเพื่อนพ้องอยากลองไหมน้องพี่คืนนี้เรามีที่จะให้ไป นั้นในคืนวันที่จันทร์ มืดมิดมันช่างน่ากลัวเหลือเกินกล้า ไหม วัดใจได้ที่ปลายทางบ้านร้างสุดทางเปลี่ยวเลี้ยวเข้าไปใจหนึ่งมันร้องอยากลองลุยเข้าไปข้างในพุ่งเข้าไปข้างในเข้าไป เรามันนั้นขี้สงสัยอยากจะรู้อยากดูมีอะไรหรือใครข้างในอะไรที่มันไม่เคยได้เห็นตื่นเต้นข้างในจิตใจคงมีข้างในเข้าไป ลองดูให้หายสงสัยคนหรือผีจะมีอยู่ข้างในเข้าไปข้างในแต่ อีกใจ นั้นมันค้านอยู่ อยากเข้าไปทางที่ไม่รู้ อาจไป สู่ อันตราย เรื่อง ราวที่ได้ยินและได้ฟังก่อน นั้น เคยมีกันสองแม่ลูกโจร ร้ายปล้นฆ่าพวกเขาตาย ท้ายกลายเป็นวิญญาณอาฆาตหลอกหลอน คนเข้ามาลองดูบ้านผีจะมีไหมใครที่กล้า ไหนไม่เชื่อในคำเล่าอ้างบ้านร้างสุดทางเปลี่ยวเลี้ยวเข้าไปใจหนึ่งมันร้องอยากลองลุยเข้าไปข้างในพุ่งเข้าไปข้างในเข้าไป เรามันนั้นขี้สงสัยอยากจะรู้อยากดูมีอะไรหรือใครข้างใน อะไรที่มันไม่เคยได้เห็นตื่นเต้นข้างในจิตใจคงมีข้างในเข้าไป ลองดูให้หายสงสัยคนหรือผีจะมีอยู่ข้างในเข้าไปข้างในแต่ อีกใจ นั้นมันค้านอยู่ อยากเข้าไปทางที่ไม่รู้ อาจไป สู่ อันตรายอันตรายอันตราย
โชคชะตาคงทำให้พวกเราทั้งหมดมารวมกันและต้องทำงาน ในลักษณะนี้นะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าสิ่งต่างเหล่านี้มีจริงนะครับแล้วคงรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั่นคือเป็นหน้าที่เป็นการทำงานนะครับนี่คือภารกิจที่เข้าไปต้องบอกว่าพยายามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทักทายเขาหน่อยเรียกพี่เขาหน่อย
สวัสดีครับมาทักทายถึงบ้านแล้วนะครับถ้ามีอยู่หรือว่าอยู่ที่นี่ก็มาให้เห็นหน่อยนะครับ
โอเค โอ้ยขวัญ
บอกพี่ป๋อง
ทำไม
พี่โอ้โหขนลุกผมแขนผมแบบโอ้โหกล้องจับเดี๋ยวนี้ อย่างไรวะเดี๋ยว
ตรงไหนอะไร
อะไรวะ
ยุ่งเก่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวผู้หญิงเนี่ย
เฮ้ยเสียงผู้หญิงเหรอ
โอ้ย โอ้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะครับ
ครับผมครั้งแรกครับ
ที่มาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่เคยทำไม่เคยไปไหนอะไรมาก่อนเลยหน้านี้
ครับ
เอาละครับพอครับ ผมไม่ไหวละ พอครับพอครับบีบีครับไป
แจ๊ค แจ๊ค แจ๊คเฮ้ยอะไร พี่ เดี๋ยว
ใจเย็นลูกใจเย็น
ทำไม ใครไม่รู้มาอย่างนี้ อะไรนะมีคนมาอย่างนี้
พี่แจ๊คเอาน้องออกมาก่อนครับ
ลุก อะไรนะพี่บอกว่าอะไรนะมีคนมาอย่างนี้ตรงนั้นมันเป็นหลุมมากผมก็ลั่นงมแนวนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
เฮ้ยพี่พูดวิ่งหนีบอก
เจอใคร
ไม่รู้ ไอ้วิ่งวะ
ตรงไหน
ข้างหน้าผมอ่ะ
ใครวิ่งอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
อุ้ย
อะไร
กระจกพี่
กระจกทำไม
กระจกมันแตกเองอ่ะ
เฮ้ย
สิ่งใดที่คิดจะลองจงมองให้เห็นเป็นถูกหรือผิด หากเราไม่คิดไม่ลองมองข้ามความจริง อาจไม่ใช่เรื่องที่ดี ใจหนึ่งมันร้องอยากลองลุยเข้าไปข้างในพุ่งเข้าไปข้างในเข้าไป เราวันนั้นที่สงสัยอยากจะรู้อยากดูมีอะไรหรือใครข้างในอะไรที่มันไม่เคยได้เห็นตื่นเต้นข้างในจิตใจของข้างในเข้าไป ลองดูข้างในสงสัยคนหรือผีจะมีอยู่ข้างในเข้าไปข้างในแต่ อีกใจ นั้นมันค้างอยู่ ทางที่ ไม่รู้ อาจไป สู่ อันตรายอันตรายอันตราย
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกตรงไหน
โอ้ย
อุ้ยขนลุก
ไข่อะพี่ไข่ตุ๊กแกขนลุกทั้งตัวแล้วพี่เอ้ย